ป้าโค้กถุงนึง
เนี่ยไอ้ใหม่
จัดไปป้า
ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม แต่แม่ง
ขอบคุณครับป้า
ห้าวกว่าผู้ชายซะอีก คนต่อไปเนี่ยไอ้ที นักเลงประจำกลุ่ม มีเรื่องทีไร
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูวะ
ซวยเพื่อนแม่งทุกที ส่วนเนี่ยไอ้แมน แต่ก็แมนแค่ชื่อนะ
มานี่แล้วมานี่แล้วผู้ชายมานี่
คนสุดท้ายเนี่ยผมเอง ต้น เทพบุตรสุดหล่อประจำกลุ่ม
อืมมึงยิ้มอะไรของมึง
โอ้ยยิ้มเฉยๆบรรยากาศมันดี
ไอ้แม่เนี่ยไปไหนเนี่ยตามมาดิจะได้ทำไม่ได้รายงานเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ได้ข่าวว่าไปตีกับคนอื่นมาเป็นไงล่ะคุณชายซ่า
ไม่ไหวเลย
ซ่าเก่งมีแต่คนเก่งๆกลุ่มเนี่ยมีแต่คนเก่ง
มาก
ไม่ไหว
แน่นอน
โธ่นี่ค่ะหนังสือที่ให้ไปหามาเอาไปทำรายงานนะไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆครบไหมครบไหม
ไหนเอามาดูดิ อันนี้ของมึงครับไอที เอาไปครับ
อืม กูอีกแล้ว
เอ๊ะไม่อยากทำงาน
อันนี้ก็ของมึงครับไม่ต้องรอเพื่อนคร
ทำด้วยค่ะทำด้วย
เออั
บ
ค่ะทำด้วย
เป็นไงว่าแต่คนอื่น
มึงหามก็ต้องทำครับ
เออ
ทำได้ไหม
เฮ้ยมึงทำหัวข้อที่สองด้วยใหม่ อาจารย์พรเพ็ญดุจะตาย
เออ
จริง
แล้วส่งวันไหนอะ
ยี่สิบสามมีนาไง
โอ้รีบไปหน่อย
เฮ้ยลูกใครวะ
เฮ้ยไหนรูปสาวที่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ใครวะเนี่ย
ใครอะ
ใครวะ
เฮ้ยมึงมันเขียนอะไรข้างหลังด้วยอะ
ไหนวะ ไว้อาลัยรักและคิดถึงเสมอ จากเพื่อนรัก
เชี่ย
เชี่ย
ขนลุกว่า
โอ้
เออมึง รู้ปะ โรงเรียนเราอะมีเรื่องเล่านะ ว่าหลังโรงเรียนเราอะ มีผีเฮี้ยนอยู่
จริงเหรอ
กูก็ได้ยินมาเหมือนกัน
อืม
เขาบอกกันว่า
ว่า
มีรุ่นพี่เว้ยไปท้าทายผีที่ว่าเฮียน
เออ
เชี่ยเหี้ยเหี้ย
วันต่อมามีคนไปเจอศพ
โอ้สัตว์
ที่หลังโรงเรียนเว้ย แต่กูก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
เออ
จนทุกวันเนี้ยก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นอีกเลยนะเว้ย
อืม
ผีเผลอเฮียอะไรของมึง ไร้สาระว่ะ ถ้าผีแม่งเฮี้ยนจริงอ่ะ คืนนี้เราลองไปดูกันป่ะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยที กูกลัว
กูก็กลัวอย่าหาทำ
เฮ้ยไปดีมันสนุกเดียว
เออเนาะ
เออ
งั้นมึงกับไอ้ใหม่อะไปกันสองคนเลยไป กูไม่ไป
กูก็ไม่ไปอ่ะ
เฮียอะไรของพวกมึงสองคนเนี่ย มึงดูไอ้ใหม่ดิมันเป็นผู้หญิงอ่ะมันยังกล้าพวกมึงสองคนเลย
เดี๋ยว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 กูน่าตรงนี้ก็ผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
อืมจ้าผู้หญิงผู้หญิง
อ่ะไม่ต้องเถียงกันใครไม่ไปก็ไม่ต้องไปแค่นี้ก็ปลด
มึงว่าใครป๊อตนะใหม่
มึงตด
ใครป๊อตไม่มี แต่กูไม่ไปอ่ะ
มึงจะไปไม่ไป
อุ้ย
ไปก็ได้เพื่อน
ไอ้แมนแล้วมึงอ่ะจะไปไม่ไป
เห็นมึงสองคนไปอ่ะไปก็ได้
เอาอย่างนี้ เราไปรอที่ห้องคอมกัน
ไปดิ
ไปดิไป
ไปไปไป มึง ใช่สารที่ต้นพูดถึงปะวะ
กูว่าใช่ว่ะ แต่แม่งน่ากลัวว่ะ
เออ ก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ย
ทำเหี้ยอะไร
อะไรวะเนี่ย หน้ากูตรงไหนวะ นี่พวกมึงดูกูนะ
ทำอะไรเนี่ย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
กลัวอะไรกันครับน้องๆแค่นี้ก็ทำกลัวกันไปได้ เชี่ย กูรอดจังวะ
แอบใครอยู่
แอบมึงนั่นแหละ หยุดแหม หยุดแหมลอกจากกู
เฮ้ยนี่ เฮ้ยทีไอทีตื่นไอที ไอเชี่ยผมไอทีไอที
เฮ้ยพี่ ไอ้ทีมันโดนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
จะเป็นเชี่ยอะไรวะไอ้ต้น
ไปก่อนดิเหี้ย
ชัดเลย โอ้ยปล่อยกู มึงปล่อยกู มึงจะปล่อยไม่ปล่อยกูนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่กูเองกูโดนผีหลอกอ่ะ กูโดนผี
แอบเฮียอะไรตรงนี้
กูโดนผีหลอกอ่ะอยู่เป็นเพื่อนกูก่อนนะ
เอ อ เออ มึงฟังกู มึงตั้งสติก่อนมึงตั้งสติกูเถอะ เจอมึงก็ดีเลยแมนเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นไอ้เหี้ยที่มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
นอนที่ไหนเหรอ
ที่มันไม่หายใจไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้พวกมึงวิ่งหนีอะไรกันวะ
วิ่งหนีผีไง
เมื่อกี้ไม่ใช่ผีมันเป็นแค่กิ่งไม้
ไม้หาอะไรผีชัด กลัวจะตาย เอ้ยเฮ้ยยังมีอีกไหมไอ้ผีเนี่ย
โอ้ย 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 มึงหาที่เปิดไฟดิ
อยู่ไหนวะ
นี่ไงไฟแช็ก
เฮ้ย
หาดิ
เออมึงลองหาดิ
เหมือนจะเห็นน่ะ มึงมีแก้วด้วยว่ะ เทียนก็มี เฮียมีกระดาษด้วยว่ะ
อะไรวะ มาดูดิ
เอ้ยครบเลย
เฮ้ย
ผีถ้วยแก้ว
นี่อะไร
เอาไงดีอะ
เฮ้ย เรามาลองเล่นกันดูไหม
เอาจริงดิ
กูอยากรู้เหมือนกันว่าแม่งต้องการอะไร
เออรีบเล่นกูจะได้รีบกลับ
เฮีย
มา พวกมึงพร้อมกันแล้วใช่ปะ
กูพร้อมก็ได้
ที่นี่มีผี ใช่ หรือไม่
เชี่ย
ไอที มันเป็นอะไรวะ
แล้วผีอะ ชื่ออะไร
เฮ้ย ที
ที
มึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงมายุ่งกับเรื่องนี้ มันจะเป็นยังไง ที่ของกูเป็นที่ของมึงแล้ว มึง เปิดประตูให้กูด้วย
มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหมอะ มันเรื่องมันอะมันเป็นอะไรอะ
กูคิดไว้อยู่แล้วว่ามึงก็ กูรู้อยู่แล้วว่ามึงจะ เจอกับอะไรอะ แล้วทำไมมึงต้องมาหลอกกูด้วยวะ ผีก็อยู่เสียผีดิวะ
ไอ้เหี้ยที มึงกำลังจะทิ้งพวกกูไปใช่ไหม มึงมีอะไรไม่บอกพวกกูวะ ไอ้ที
พวกมึงกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูแค่อยากอยู่กับพวกมึงให้นานที่สุด
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม
พวกมึงอยากจะลองดีกับกูไหมล่ะ